สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันเนาะค่ะพี่น้องเมื่อนี้ก็พ้อกันเทิงภูคือเก่า พากันมาหาเก็บดอกกระเจียวค่ะพี่น้องอยู่บ้านบ่ได้มันฮ้อน มากับตุกคมสองคนคือเก่าละค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่น้องมา <laughs> รอปูรอปลาน้ำกันมื้อนี้
<laughs> ลงน้ำแล้วก็ขึ้นโคก
ข้ามาเย็นขึ้นกว่าเก่า
<laughs> ลงน้ำกับบ่มาปลาเนาะปลาสองคนละเป็นก็มาคลายเครียดด้วยการขึ้นภูค่ะมื้อนี้
ยางเลาะเบิ่งครับ
ไปย่างเลาะเบิ่งกันหาจะได้ดอกกระเจียวไปกินกับลาบปลาเฮา ป๊าดผักหวานพี่น้องนี่ ยอดใหญ่ยอดงามดีหลายอวบหลายกว่า <laughs> ตัวอ่อนหลาย แต่มันงามเก็บก่อนเถอะเด้อสัน
เก็บเนี้ยกลับลงมาก็เก็บ
ฮะ
กลับลงมาให้เก็บ จะอยู่กับหม่องจอดรถ
งามหลาย
เราก็เจียวพี่น้อง
อืม โอ้ยผักหวานต้นนี้นะ
ครับพี่น้อง แต่ที่บ่เจ็บก็เสียดายมัน ที่แก้เบิด
หงายมืออยู่กับหมองกอมันน่ะนะเจ้าเมื่อเอาซองขึ้นมา อืม กันละ กี่สีพี่น้องเอ้ย ขึ้นมามือนั่นบัดนี้ พี่น้องอยู่ทางบ้านเพิ่นสั่งว่าสิเอาไปเฮ็ดยาขี้เหี้ยนหมาซั่น สิเก็บไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ สิเก็บไปจากถุงหนึ่ง <laughs> สิเก็บไปไว้อ้อยไฟเฮ็ดแนวอ้อยไฟพร้อม หลังจากถามเพื่อนๆของเขาเบิง
ประโยชน์ของมัน
ว่าใส่ประโยชน์ของมันคืออีหยังแน่ เพื่อนเขาก็ให้คำตอบมาเนาะค่ะ ว่าประโยชน์ของจีซีนี่ก็คือ เอาไปเฮ็ดแนวอ้อยไฟได้ ไปเชื่อไฟอ้อยไฟได้นะคะ
ตกลงมาก็แตกไปทั่วอยู่สูง
อืม หวานต้นนี้งามหลายพี่น้องเอ้ย ว่าที่ขึ้นมาเก็บดอกกระเจียว บ่มีดอกกระเจียวดอกพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกมีตั้งแต่ผักหวานเนี่ยแห้งเก็บแห้งปง งาม ขวานต่อ ดอกกระเจียวพี่น้องแรงหลายฝนมันบ่ขึ้น ฝนบ่ตกมันบ่ขึ้น ต้นนี้จักเอาได้บ่บุญโอ้ยบ่แม่นแนวดอกพี่น้องเอ้ย ดอกแห้งดอกเหี่ยวเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนบ่มา เอาไปก่อนเนาะได้เท่าใดจังใดก็เอา พี่น้องผักหวานต้นนี้ ยอดก็ซากอยู่ บ่พูดพร่ำทำเพลงได้แล้วอ่ะเพราะว่าย่างเลาะกลับไปลุยๆเลยเด้อ
แดดฮ้อน
ไปนำเราเบิ่งว่าสิได้หยังพี่น้องได้หยังก็เอาเบิดแล้วได้ออกบ้านมาแล้ว แต่ผักหวานยอดเหลืองทั้งนั้นเลย อู้ดอกอหย่างในเขาคืองามแต่ พอหอมจังนะ
นี่มักกะเมาติ ดอกกะเมาท่าน
เฮ้ย
มักหมอ
โอ้ไป ทั่วอะไร
มักหมอ
เออ เป็นว่าหมอนนั่นคืออยู่
เออฝ่ายจะคิดซื้ออยู่คิดฟันไม่ออก
เขามองไว้อย่างเงี้ย
เออฝ่ายจะลงสูตร <coughs> อ่ะพี่น้อง หาดอกกระเจียวพวกนี้เก็บผักหวานนี่
เออ มักอยู่กับเชิงโหดหินอยู่กับหน้าผาดีถึงน่ะเนาะผักหวานก็ได้ เอาถึงบ่เถากองลง
อ่ะพอละยายสุดเยอะ
สุดยืดจ้ะกองลงยังต่ำๆหนึ่ง
เออ บ่ค่อยเอาต้นไม้ต้น
บ่อืดบ่อยากดอกเว้ยติ
ต่อเอา บืดบ่อยากครับ
ดอกไม้ป่าซั่นพี่น้องหอมหอม หอมทุกคนทุกคนว่าหมากมันกินได้ซั่นเบิ่งเราสิเอาหมากมาให้กิน เอาหมากมันมาให้กิน ถ้าว่าหมากหมอซั่น <laughs> ต้นนี้ ดอก ยอดเห็ดสากสากอยู่แท้
ลองดู
น้ำครับ เก็บผักหวานโซนนี้โซนนี้แห้งหยอดใหญ่หยอดงามค่ะพี่น้อง คนละโซนกันกับที่เฮาไป อยู่หม่องนี้ก็อยู่กับหนทางซ้ำบ่อยู่ไกลหนทางอีกต่างหาก เพิ่นคือสิกินเบื่อแล้วเนาะจ้ะเพิ่นบ่มาเก็บเอา จั่งค่อยปล่อย ให้ยาวขนาดนี้บ่มีผู้ใดขึ้นภูเลย <laughs>
ฮ้อน
ฮ้อนแล้วบ่มีผู้ใดขึ้นภู
เป็นย่านเป็น ฮิตโตก ไปย่านคือกันแหละเอาต้นย้าย มา
หาแนวไปแกงใส่ปลาเตะ
หาแนวไปเจียงใส่ไข่มดแดง แล้วใส่เจ้า ตาใส่ได้สิ
น้ำข่อย แล้วเป็นต้นอุ้มนี่โอ้ยอุ้มนี่งามงาม อุ้มนี่ปาดอุ้มนี่นะ
อินต่อหน้ากันนะ
งามคัก
สองสามต้นน้อยก็หมอเจียงคนละพี่น้อง
ซ้ำที่แกงติ
ต้นที่เจียง ผักหวานป้า ปลูกง่าย ว่าแต่จะ กวนถิ่ม ว่าแต่เยารถไถถิ่ม จำที่กินบ่เอิด เพิ่นหักเอารถไถถิ่มเฮ็ดให้ มันเบิด
<laughs> ผักหวานต้นนี้พี่น้อง งามเลย
กลับมองกันนะ
เก็บใส่กัน อากาศเริ่มร้อนแล้ว
เก็บจะเสียดายมัน
<laughs> ปงศพลบอยู่ที่มีไผเอาเดี๋ยวมันที่เสียใจมาหอดเราก็บอกเอาไปน้ำแน่ค่ะที่ว่าที่ เห็นว่างามก็ได้
อ่าแต่ยอดงามๆก่อน
บ่แม่นเก็บกันมือเดียวรวบยอดเป็น มือเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นคลิปของนั่นได้ใส่เสื้อสีเดียวกัน <laughs> ซื่อๆ คลิปของมื้อนี้ มื้อวันที่หนึ่ง
ที่สามสิบเมื่อสิ้นเดือนเมษา
พฤษภา อ๋อ แม่นบ่
สามสิบ
จ้ะ บ่แม่นคลิปซ้ำเด้อพี่น้อง เห็นตั้งแต่ทุกคนใส่เสื้อสีชมพูเก็บ <laughs> นี่มันเป็นเสื้อประจำช่องแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้วันที่สามสิบเมษายนเนาะค่ะพี่น้องเฮามา
มือสิ้นเดือน
มื้อสิ้นเดือน
มื้ออื่นเป็นวันแรงงานมื้อนี้ก็เลยขึ้นมามื้ออื่นพักผ่อนนะพี่น้อง <laughs>
<laughs> รุ่นเล็กติ
เรียกบ่ออกวันที่หนึ่ง
แม่นบ่
ออกวันที่สองวันแรงงาน
อืม เอาวันนี้บ่เอาก่อนเด้อเถอะบ่เก็บวันนี้ก่อนค่อยไปเก็บมาให้มันเบิดมื้อเดียว
นะตัวหนึ่งตัวอ้วนรั่วอยู่ งานไม่ต้นนะ สุดท้ายเบื้องต้นนี้ หวานต่อ
โอ้มีแต่ยอดบ่มีใบเลยติ
อืม หวานต่อหวานต่อ
อากาศก็เริ่มร้อนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยสิพากันฟ้าวกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาพ้อใบเหลี่ยมหยาบๆอยู่เลาะเลาะรถที่ไปฟ้าวเก็บ อากาศอันตรายแล้วเพิ่มขึ้นสี่สิบสององศาพี่น้องเอ้ยสิอยู่จั่งใดพวกเขา <laughs> อ๋อ
ต้นนี้
คนนี้ก็เซยกล้อนี่ <laughs> ขาสีฟ้าปังตางปิงๆแล้ว
งานปรุงมา
สวย
ในดอนหลายอยู่พี่น้อง เก็บเอาเพราะ ได้ไปกิน
ตั้งใจว่าสิมาเก็บดอกกระเจียวแล้วพี่น้องเอ้ยดอกกระเจียวบ่โป่ง ยอดบักใหญ่ๆงามๆเลย
ที่บ่เก็บก็บ่ได้ ต้นใหญ่พี่น้อง ยอดแงงาม
หย่อนแสงในจักหน่อยเนาะหม้องนี้เนาะ มันบ่ย่อนดอก อุ้ย แต่ละยอดเนี่ย บายมัน เคี้ยวบักทั่ว แต่ละยอดเนี่ย
ว่าเจ้าพ่อแจงท่านผลสุดท้ายก็สิได้เตรียมทุ่ง ก็พี่น้องเออเก็บไปเก็บมาก็ได้ ก็สิได้ไป
<laughs> อ่อนซ้อนไหล เอาไปฝากพี่ฝากน้อง
ฝาก แต่บ้านเพิ่นกินน้ำ
ผู้คนไปบ่ได้มาบ่ได้เนาะ
เป็นผู้เฒ่าอยู่บ้าน เพิ่นเพิ่นยางขึ้นโคกบ่ไหว หลายเก็บไปขายก็บ่มีคนซื้อพี่น้องบ่มีต้น
ทำมาเบิ่งทั้งเผื่อ ถึงร้อยก่อนเห็นนะจ๊ะ
จังเอา วนไป โอ้พี่น้องว่าก็ได้
<laughs> งามหลาย
ตาเขาได้แล้ว เป็นตาตากัน
ยืนระวังแน่เด้อล่ะ
ไปก็ไปปั้นผู้เฒ่าเขียน
<laughs> เจ้าคือเจ็บโหดแท้
ปรุงไหม
<laughs> ยังเจ็บยังแตก
เก็บมันแตกแล้วพี่น้องบ่มีไว้ที่ตาย บ่แม่นเด้อ
อันนั้นเชียตะไคร้จังนะอย่าไปนั่นเบิ่งดีๆเออนะ มันเก็บเอาหลายยอดแล้วดิ
บ่ ตะไคร้ตะเกีย
นี่นี่นี่ยอดถึงหัวเจ้านะเถอะ สี่ห้ายอด อืม เออ ลงมาเออ โอ้หมองนี้คือเย็นดีแท้วะ ตุ่มเนาะ อ่ะพอละพอละ เอาไว้ให้เพิ่นเก็บกินน้ำเนี่ย เอาเบิดเอาเสียงเลย <laughs>
เออถือ จงไว้ก็สิใบคือสิเบิด เจ๊สิเบิด
สวย
พี่เด้อพี่น้องเอ้ยกว่าสิอดเจ็บบ่ได้ก็ได้
แต่ยอดอ้วนๆ
เป็นเอื้นผักหวานเลียงครับ ผักหวานภู ยอดมันสิออกสีทอง บ่แม่นมันแล้งเด้มันเป็นสี
ผักหวาน ผักหวานยอดเหลืองผักหวานแซ่บ มีอยู่สองชนิด ชนิดชนิดยอดเหลืองเนี่ยมันที่ยอดใหญ่ยอดอวบ แล้วก็ที่เวลาจับถึงนี่ ยอดมันที่เปาะหักง่าย อีกชนิดหนึ่งที่เป็นสีเขียวเขียวเข้ม ทั้งนั้นน่ะที่เน้นความยาวอย่างเดียวเลย <laughs> ว่าตั้งแต่ปรุงนี่ยาวโลด <laughs> ยอดใหญ่คือกันพี่น้อง แต่ให้กรอบ กรอบหวานนี่สู้ยอดเหลืองบ่ได้ สำหรับคนที่เคยกินผักหวานนะคะคนที่เดินภูประจำเท่านั้นยังค่อยสิรู้จักว่าชนิดใดแซ่บบ่แซ่บ นี่สังเกตเบิ่งนะคะนี่ผักหวานยอดเหลือง พันยอดเหลืองเนาะค่ะมันที่ใบกรอบพี่น้องนี่ใบมันสิหนากว่ากัน ใบมันสิหนากว่ากันเด้พี่น้อง กรอบมันที่ใบกรอบมันสิเลยล่ะ ขนาดแก่เราก็ยังกรอบด้วยพี่น้อง นี่นี่ก็คือผักหวานยอดเหลืองค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ที่กรอบแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของผักหวานยอดเหลืองเนาะค่ะพี่น้องมันที่แซ่บ มันยิงมีอยู่สองชนิดผักหวานภู อันนี้พันยอดเหลืองเนาะที่กรอบหวานกว่ากันขนาดใบแก่น่ะก็ยังกรอบพี่น้อง เวลาเขาใบแก่แบบนี้เขาสามารถเอาไปหนึ่ง หนึ่งใส่ปลาก็ยังกินได้อยู่ค่ะพี่น้องเนี่ย แต่อีกชนิดหนึ่งก็ที่เป็นผักหวานป่ายอดเขียวค่ะ ยอดเขียวที่เพิ่นที่เน้นความยาวอย่างเดียวเวลาปรุงเป็นยาวอย่างเดียวแต่ใบแก่ใบขาเพิ่นก็สิบ่กรอบกรอบอยู่แต่แต่ว่าสิบ่กรอบประมาณนี้พี่น้อง ยอดมันสิบ่เหลือง เนี่ยค่ะลักษณะเพิ่น เวลาต้นสูงต้นใหญ่เพิ่นที่เป็นจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง ใบเพิ่นที่ออกลักษณะจังซี่ อันนี้คือพันธุ์ผักหวานยอดเหลืองเนาะค่ะ คนที่เดินภูเดินป่าประจำเท่านั้นค่อยสิรู้จักเขาชนิดผักหวานอันแบบใดแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง เป็นอย่างจังค่อยผักหวานปลูกที่เอาไปปลูกบางคนว่าว่าอ้าวเอามันคือบ่หวาน คือบ่แซ่บคือยังผักหวานภู อันนั้นก็หมายถึงผักหวานคนละชนิดกันเนาะค่ะแต่ชนิดนี้เนี่ย ส่วนมากนี่ที่บ่ใครมีผู้ใดปลูกได้ ส่วนมากที่ที่จะบ่มีผู้ใดสามารถนำไปปลูกได้เพราะว่าเพิ่นมัก เกิดเพิ่นมักเกิด อยู่น้ำโขดหินเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มีโขดหินจังซี่ เพิ่นที่เลี้ยงยากยากที่สุดมันผักหวานยอดเหลือง เพิ่นที่มักอยู่น้ำโขดหินน้ำหนาผาเนาะค่ะ จังซี่ล่ะคือผักหวานยอดเหลือง
นี่กำลังปรุงเบิ่งโอ้นี่ยาย
นี่ <laughs> มียอดกำลังปรุง ยอดกำลังปรุงเพิ่นที่เป็นจังซี่พันธุ์ผักหวานยอดเหลือง ผู้นี่สิมีเป็นบางโซนค่ะพี่น้องที่โซนทั้งพุ่นสิมีแต่ยอดเขียวเนาะค่ะ ยอดเหลืองก็มีปนบ้างปลาไป แกงหวานคัก นี่พี่น้อง ผักหวานยอดเหลือง ขนาดเพิ่นเป็นใบคาบในใบเพิ่นก็ยังเหลืองอยู่เนาะค่ะพี่น้อง จะเป็นสี เขียวตองอ่อน เวลาเก็บไปในกรอบ ผุโพโพแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าปลูกก็ปลูกยากเด้อค่ะผักหวานชนิดเนี่ยค่ะส่วนมากที่เห็นปลูกกันอยู่ทุกมือนี่ที่พากันบอกว่าผักหวานมันคือบ่แซ่บคือจังผักหวานโคกเพราะว่าพันธุ์นั่นชนิดนั่นมันเป็น ผักหวานยอดสีเขียวค่ะพี่น้องผักหวานเขียวยอดเขียวเพิ่นสามารถเกิดได้ในดินโพนดินเหนียวเนาะค่ะแต่ว่า
อันนี้มันที่เกิดหาก
ผักหวานอันนี้ เพิ่นมัก เกิดตามโขดหินเนาะค่ะ
ที่บ่ค่อยเห็นหน่วยเห็นหมากมันย้อน
จ้ะ
ส่วนใหญ่ที่บ่หลาย เกิดน้ำหัก
เกิดน้ำโขดหิน
บ่หากมันแข็งไหลไปที่เป็นเดินเป็น
อืมแท้
นั่นไป ขึ้นมัน
งามหลายพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง เมื่อนี้ก็สิพากันอวยลงแล้ว อวยลงบ้านแล้วครับ ออนไลน์ดอกกระเจียวก็ได้ซ้ำนี่ละ พอได้กิน บ่ได้หลายมันแห้งแล้งหลายครับ กันฝนตกมาในหาบมีไปใส่ก็คือสิบ่เบิดดอกผักหวานกับดอกกระเจียว
<laughs> กินจนบ่อยากไปละติ เอาค่ะพี่น้องความหมานของเขาก็มีแค่นี้เนาะค่ะ ตั้งใจว่าสิมาเก็บดอกกระเจียวไปกินกับลาบปลาเนาะค่ะ มาเห็นผักหวานก็อดเก็บบ่ได้พี่น้องมีตั้งแต่ยอดงามๆ ความหมานของเขาก็มีอยู่แค่นี้ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ